สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ tarulamok นะครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Honkai Star Rail เนาะวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของท่าน Luka นะครับ เป็นตัวที่ผมนึกว่าตอนที่ได้มาผมดีใจแล้วว่าผมมีธาตุไฟใช้นะ แต่เขาไม่ได้เป็นธาตุไฟเหมือนในเกนชินเขาเป็นธาตุกายภาพนะครับ แล้วก็เป็นสายลบล้างนั่นเองนะครับ ก็มาดูในส่วนของ skill กันเลยนะครับ การโจมตีปกติเนาะจะสร้างกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การโจมตีต่อสู้นะครับ skill ต่อสู้นะครับ Lacerating Fist นะครับ สร้าง damage กายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของ Luka แก่ศัตรูที่กำหนดหนึ่งตัว จากนั้นจะมีโอกาสพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะเสียเลือด เป็นเวลา สาม turn โดยขณะที่ติดสถานะเสียเลือด เมื่อเริ่มต้นแต่ละ turn ศัตรูเป้าหมายจะได้รับ damage กายภาพต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเอง แต่ไม่เกินสูงสุดของ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของลุก แหมนึกว่าแบบโป๊ะเดียวแล้วคือแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ มีอันอยู่ที่ damage ของลุกด้วย ถ้าไม่ตายนะครับ Coup de Grace นะครับ ถ้าไม่ตายเดียวกับ พี เอ เลย Phantom Assassin ได้รับ Fighting Will สองชั้น และมีโอกาสพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูกำหนด หนึ่งตัวได้รับ damage เพิ่มขึ้นเป็นเวลา สิบสอง turn เอ้ย เป็นเวลา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn จากนั้นจะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของลุกแก่เป้าหมายดังกล่าว ก็เน้นกายภาพรัวๆเลย คู่กับลู่ฉางน่าจะดี ประมาณนี้ พรสวรรค์อ่าพรสวรรค์คือเกี่ยวกับพวก Fighting Will นั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเราใช้ท่าไม่ตายเนี่ยเราจะได้ Fighting Will สองชั้นเลย หลังจาก Luka ปล่อยการโจมตีปกติ Direct Punch และ skill ต่อสู้ Lacerating Fist จะได้รับ Fighting Will หนึ่งชั้น โดยสามารถมีได้มากสุดสี่ชั้น เมื่อมี Fighting Will มากกว่าหรือเท่ากับสองชั้น การโจมตีปกติ จะเสริมพลังเป็น Sky Shatter Fist และ Rising Uppercut ของการโจมตีปกติแบบปกติแบบเสริมพลัง โจมตีโดนศัตรูเป้าหมายที่เสียเลือด จะทำให้สถานะเสียเลือดที่เป้าหมายดังกล่าวได้รับในปัจจุบันสร้าง damage หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ damage เดิมหนึ่งครั้งทันที เมื่อเริ่มการต่อสู้ลุกจะมี Fighting Will อยู่แล้วหนึ่ง ใช้ยากสุดๆเลย นี่คิดว่า <laughs> อย่างชิง ยากอะนะ เจอลุกก็ยากกว่า เทคนิคนะครับ Anticipator นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูทันทีและเข้าสู่การต่อสู้จะสุ่มสร้าง damage กายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ attack ของ Luka กับศัตรูหนึ่งตัว และจะมีโอกาสพื้นฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายติดสถานะเสียเลือด เทียบเท่ากับ skill ต่อสู้ จากนั้น Luka จะได้รับ Fighting Will เพิ่มเติมหนึ่งชั้น จะเป็น สองชั้นเลยมาถึงอ่ะ แล้วโจมตีปกติก็คืออัปเกรดเลย แล้ว Rising Uppercut มาจากไหนอ่ะ เนี่ย อ๋อ ก็คือถ้าเราใช้ Sky Shatter ต่อย เมื่อ Fighting Steel Fighting Will สองชั้น จะใช้ Direct Punch โจมตี สาม ครั้ง โดยการโจมตีแต่ละครั้งจะสร้าง damage กายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ ของลุก เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็ จะต่อย Direct Punch อ่ะ สามที ปักปักปัก แล้วก็ Rising Uppercut ปาก อีกทีหนึ่ง ก็จะต่อยจากโจมตีหนึ่งครั้ง เป็นโจมตีสี่ครั้ง อันนี้ แปลกๆ เลยไม่มีใครเล่นหรือเปล่า Kinetic Overlord เมื่อปล่อย skill ต่อสู้จะลบ effect buff หนึ่ง เอฟเฟกของศัตรูเป้าหมายทันที อ่า ลบ debuff ได้ด้วย เหมือนเปล่า Crush Fighting Will เมื่อการโจมตีปกติแบบเสริมพลัง การโจมตีในครั้งในแต่ละครั้งของ Direct Punch จะมีโอกาสคงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ Luka ปล่อยการโจมตีเพิ่มเติมหนึ่งครั้ง อ่า ก็คือมีโอกาสต่อยฟรีเยอะ ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเปลือง skill point หรือเปล่า ทุกครั้งที่ได้รับ Fighting Will หนึ่งชั้น จะฟื้นฟูพลังงานสามหน่วย อืม เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ save Fighting Will เยอะอยู่ เอ้ย ไฟ ไอเรียกว่าอะไรนะ save skill ต่อสู้อะ save skill point อะ มาดูอิโดรันกัน อี หนึ่ง Fighting Endlessly นะครับ เมื่อ Luka action หากศัตรูเป้าหมายที่กำหนด ติดสถานะเสียเลือดอยู่ Luka จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn อี สอง นะครับ The enemy is weak I am strong นะครับหาก skill ต่อสู้โจมตีโดนศัตรูเป้าหมาย ที่มีจุดอ่อนกายภาพ จะรับ Fighting Will หนึ่งชั้น อี สาม ก็เพิ่มเลเวล skill ต่อสู้เพิ่มเลเวลพรสวรรค์นะ อี สี่ มาดูกัน อี สี่ นะครับ Never Turning Back นะครับ ทุกครั้งที่ได้รับ Fighting Will หนึ่ง ขั้น Attack จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเอฟเฟกต์นี้จะซ้อนทับมากที่สุด สี่ ชั้น ถ้า สี่ ยี่สิบ ก็เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม ก็ทำให้ เลือดเสียเยอะขึ้นใช่ไหม The Spirit The Spirit of Wi-Fi นะครับ เลเวลเพิ่มเลเวลทำให้ตาย สอง เพิ่มเลเวลการโจมตีปกติ หนึ่ง อี หก A Champion Applause นะครับ หลังจาก Rising Uppercut ของการโจมตีปกติแบบเสริมพลัง โจมตีโดนเป้าหมายแล้ว ถ้าเป้าหมายติดสถานะเสียเลือด ทุกๆหนึ่งครั้ง ที่ปล่อยในการโจมตีปกติแบบเสริมพลังนี้จะทำให้สถานะเสียเลือดเป้าหมายดังกล่าว สร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เดิมเพิ่มเติมหนึ่งครั้งทันที ก็คือทำให้แบบเสียเลือดรัวๆ ถ้า อี หก ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่ารีวิวกันเนาะก็คือ ถ้า อี หก แล้วอะ ซิงเกิลอะ ค่อนข้างน่าจะสนใจเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือเขาเป็นตัวที่โจมตีเดี่ยวเก่งมากนะครับ สามารถที่จะ ทำเสียเลือดแล้วก็ซ้ำเลือดได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ สามารถ ที่จะเล่นคู่กับศัตรูอ่า กับตัวละครที่เน้นสาย bleed ได้ดี เพราะว่าถ้าศัตรูยิ่ง bleed เยอะเขายิ่งเก่งนะครับ แต่ว่า damage เขาว่านอกจากเขาเป็นคนทำ damage ได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะทำให้เพื่อนอ่ะได้ damage เยอะขึ้นได้ด้วยเนาะ โดยที่เขาอ่ะไม่ได้ไม่ต้องต้องใช้ skill เยอะนะ ก็คือเน้น damage ของ ultimate แล้วก็ในส่วนของ skill ธรรมดาในการ ในการ เล่นนะครับ แล้วก็เขาไม่ต้องการ cri อ่า เป็นสายแบบสาย dot เนาะ แล้วก็ข้อเสียก็คือเขาอ่ะจะไม่มี เอ แอล อี skill เนาะทำให้เขาอ่ะไม่ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเก่ง ถ้าเจอศัตรูมากกว่าหนึ่งตัวประมาณนี้ แล้วก็ข้อเสียของเขาก็คือว่า damage ที่มันควรจะได้จากการที่ศัตรูเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูอ่ะมันกลายเป็นว่าโดน cap จากการที่ attack เขาต้องเยอะตามนั่นเองเนาะ แต่ว่าถ้าศัตรูเลือดสิบล้านเนี่ยก็คือต้อง scale attack ให้เยอะๆเยอะๆอ่ะเลือดเขาถึงจะแบบ แรงตามประมาณนั้น เซตท่าแนะนำนะครับ โอ้โห ไม่ค่อยรู้เลยดูดิ ชุดเป็นนักมวยแล้วก็ Luka เป็นนักมวยเนาะก็คือเป็นชุดกายภาพนะครับ แนะนำใส่สี่ชิ้นเลยแล้วก็ เพิ่ม attack เพิ่ม attack เพิ่ม attack เหมาะกับ Luka มาก แล้วก็ เพิ่ม เพิ่ม attack จาก effect rate ถ้า effect rate เยอะศัตรูก็ติด bleed เยอะ แล้วก็ เราก็ได้ attack เพิ่มไปอีกก็เป็น combo ที่ดีนะครับ โดยที่ body เนี่ยแนะนำเป็นใส่ effect rate หรือว่า attack percent เนาะ โดย effect rate เนี่ยถ้าเราได้จาก substat จนถึงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเจ็ด แล้วเนี่ย เราไปใส่ attack percent ที่ body ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้า substat หรือว่าเราเพิ่งเล่นอ่ะ แล้ว effect rate อ่ะมันยังไม่มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็แนะนำให้ใส่ body เป็น effect rate ไปก่อนนะครับ ส่วน อ่ารองเท้าเนี่ยใส่เป็น speed ก็ดี จะได้เข้าออกออกไป bleed ศัตรูบ่อยๆนะครับ แล้วก็ลูกแก้วใส่เป็น physical แล้วก็เชือกใส่เป็น attack percent ครับ Light Cone นะครับ หาง่ายสุดก็น่าจะเป็นของประจำตัว Luka เองนั่นแหละ หรือจะใส่ของเฮอร์ต้าก็ได้นะครับ ของแคมโปก็ดีนะครับ แล้วก็ Good Night and Sleep Well ก็เป็นตัวที่แนะนำที่สุดนะครับ การอัพ skill นะครับ อัพ skill เป็นหลักนะครับ ตามด้วยท่าไม้ตายกับพรสวรรค์พอๆกัน แล้วก็ ท้ายก็คือ basic ไว้ต่ำสุด เนาะ แล้วก็คำแนะนำในการบิวนะครับ Luka เนี่ยเป็นตัว โจมตีแบบ Damage Over Time ที่แรงตามเปอร์เซ็นต์ Attack โดยที่ ถ้า skill อ่ะมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ย เราเสริมสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ร้อยถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ ศัตรูอ่ะเลือดไหลแน่นอน เนาะ แล้วก็ทำให้แพนเนี่ยมัน มันทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นไปอีก มันเป็น combo กับชุดหลักของเราอ่ะ เพราะเราเล่นสาย แปะ stat ใช่ไหมแล้วก็ถ้าใส่ชุดแพนอ่ะ ใส่เครื่องประดับแพนอ่ะ มันก็จะบวก attack ไปอีก เราก็จะได้ dot เราจะแรงแรงนะครับ เซตที่แนะนำก็ เป็นเซตสาม dot หรือเซตเคฟก้า ก็ได้นะครับ เพราะว่า ซิลเวอร์วูฟกับ อ่า Luka เนี่ย น่าจะ ลบพลังป้องกันคนละส่วนกัน ก็หลักๆที่คนนิยมก็ไปกับเคฟก้านั่นเองเนาะกับแคมโป ก็ไปกับแอสตาก็ได้ไปเร่ง turn นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของเว็บไพเวนเรามาดูในส่วนของเว็บเกมแปดกันนะครับ เว็บเกมแปดเนี่ยก็ให้ซิงเกิลแค่ A เนาะแล้วก็แนะนำเป็น Good Night Sleep Well เหมือนกันนะครับแปลว่าถ้าเกิดใครมี Good Night Sleep Well ก็เอามาให้ Luka ใช้ได้เลย เซตก็แนะนำเหมือนกันนะครับ เป็นเซต Boxing กับเซต Pan เนาะแล้วก็ Body เนี่ยแนะนำเป็น Effect Hit เปอร์เซ็นต์ถ้า Substat ยังไม่ได้ถึง สี่สิบ แต่ว่าถ้าเรามี Substat เกิน สี่สิบ แล้ว ก็สามารถใส่ Attack ได้นะครับ โดยที่ Speed เนี่ยก็ใส่เป็นรองเท้า Speed นะกับ Stat Speed ในส่วนอื่น แล้วก็รองลงมาก็เป็น Attack ทุกทุกอัน แล้วก็ Base Effect รองลงมานะครับ เชือกเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็น Energy ก็ได้ หรือว่าใช้เป็น Attack ก็ได้นะครับ ส่วนลูกแก้วเนี่ยยังไงก็ต้องใส่เป็นกายภาพนั่นเองนะครับ โดยที่ Luka เนี่ยเขาจะถ้าใส่เซตเนี้ยมันจะทำให้ Luka เนี่ยอยู่แปะเลือดไหลเนี่ยได้ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงในการที่จะทำให้เขาแปะได้ตลอดเนาะแล้วก็บิว crit เนี่ยไม่เหมาะกับ Luka นะครับ เน้นเป็น Attack เป็น Speed เป็น Energy ดีกว่านะครับเซตเฟียทีม Free to Play นะครับ ก็จะแนะนำเป็น Luka โซเวลแอตตานะเป็นทีม dot สองคนนะครับ แล้วก็แอตตาเร่ง turn ให้เขาเอาไป dot กันรัวๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทีม dot แบบ full ก็จะเป็น Luka แคฟกาแล้วก็ซิลเวอร์วูฟเนาะแล้วก็ลัวฉานะครับ แล้วก็เป็น physical ล้วนนะครับ ก็แนะนำเป็น Luka ซูฉางนาตาชา โดยมี support เป็นซิลเวอร์วูฟในการลด damage นะครับ ลบ defense ประมาณนี้นะครับผมก็ทำให้ศัตรู bleed นะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ยิ่งต่อสู้อ่ะเขายิ่งทำให้ basic attack เขาอ่ะยิ่งแรงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ศัตรูเลือดไหลเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยทำให้ศัตรูโดนโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองครับ ก็ถ้าใครชอบรีวิวนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอืม